สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้จำหน่ายสลากในกลุ่มทุกคนนะคะวันนี้เรามีข่าวอัปเดตมาพูดคุยกันนะคะจากที่ได้เข้าไปอ่านข้อมูลบางส่วนของ เพจสลาก5ภาคนะคะท่านเพื่อนๆก็มีประเด็นยกขึ้นมาพูดกันนะคะของเพื่อนๆในกลุ่มสลากนะคะ ก็มีผู้ดูแล นี่นะคะคุณประสานนะคะในกลุ่มสลาก5ภาคเป็นผู้ดูแลของเพจอยู่นะคะก็ได้โพสต์ไว้เมื่อ12 ชั่วโมงที่แล้วนะคะก็คือน่าจะเมื่อวานนี้นะคะ เป็นเมื่อวานนี้เนาะก็มี การ ลงความเห็นแล้วก็มติในที่ประชุมทางสำนักงานสลากนะคะก็จะมาเล่าบอกเพื่อนๆกลุ่มสลากด้วยให้ฟังกันนะคะจากใครที่ยังไม่ได้อ่านข้อมูลนะคะก็ปัญหาเรื่องลอตเตอรี่ไม่พอจำหน่ายเนี่ยแหละค่ะก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้จำหน่ายสลากโดยทั่วไปวันนี้เราก็มาพูดคุยกันนะคะ จากการอ่านข้อมูลนะคะภายใต้เงื่อนไขไม่สามารถพิมพ์สลากเพิ่มได้เพราะเหตุใดนะคะเพราะว่าการพิมพ์เพิ่มนั้นจะต้องใช้ระบบการพิมพ์ใหม่แล้วก็ต้องใช้เวลามากกว่า6 เดือนนะคะเพราะว่าเครื่องพิมพ์สลากจะต้องเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วก็เครื่องพิมพ์ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องพิมพ์ทั่วไปนะคะเพราะว่าเครื่องพิมพ์สลากจะต้องเป็นแบบ คล้ายเครื่องพิมพ์ธนบัตรนะคะเพราะว่าต้องมีรายละเอียดลายน้ำอะไรต่างๆนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งปัญหานะคะที่ว่ายังไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้นะคะแล้วก็ทางแกนนำก็มีความ เห็นชอบกันส่วนใหญ่นะคะทั้ง เงื่อนไขต่างๆก็มีประเด็นขึ้นมาหนึ่งประเด็นที่1นะคะที่ได้เขียนไว้ก็คือ ไม่เห็นชอบให้มีการนำรายชื่อสลากเสรีทั้งหมดมาแรนดอมนะคะเพื่อการจัดสรรเพราะว่าที่ผ่านมานะคะ สำนักงานไม่เคยมีความโปร่งใสหรือว่ามีความเคลือบแคลงมาตลอดนะคะทำให้ผู้จำหน่ายสลากไม่สามารถไว้วางใจได้นะคะ ก็ประเด็นที่2นะคะก็ขอให้จัดสรรสลากในส่วนนี้ให้กับกลุ่มต่างๆดังต่อไปนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะเพื่อนๆเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะที่ต้องการให้สำนักงานสลากจัดสรร ลอตเตอรี่ให้เลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้ก็นำไปพิจารณานะคะก็เปิดโอกาสให้ผู้พิการผู้จำหน่ายสลากสามารถลงไปขายเป็นดิจิทัลด้วยความสมัครใจนะคะอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นกันอยู่นะคะ ก็ประเด็นที่3นะคะ ให้ผู้ที่ถูกตรวจสอบว่าเป็นผู้ขายจริงได้รับสิทธิ์ในการกดซื้อกดจองไปเลยล่วงหน้านะคะจากการสำรวจของตำรวจทั้ง 14,000 รายนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะท่านผู้ชม ในส่วนของประเด็นที่ 4 นะคะ ก็จะมีให้จัดสรร สลากแบบ 221 นะคะ ที่สมัยก่อนก็มีเป็น 2211 นะคะ ตอนนี้อยากให้เป็น 221 เพื่อว่าจะได้ให้ผู้ค้าสลากขายได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนประเด็นที่ 5 สำนักงานสลากให้แจ้งเบาะแสผู้ที่ขายส่ง และขายผ่านแพลตฟอร์มนะคะ ใครที่ไม่ได้ขายเองนะคะ ก็ให้ไปสามารถแจ้งที่สำนักงานสลากเพื่อจะได้ตัดสิทธิ์ ผู้นั้นๆนะคะ <laughs> อันนี้เป็นแบบ <laughs> แจ้งเบาะแสกันเองซะแล้วนะคะ แบบนี้ ข้อที่ 6 นะคะ ประเด็นที่ 6 ก็คือยกเลิกการกดซื้อกดจองทาง ATM ต้องบอกให้ทราบล่วงหน้าด้วยนะคะ อย่างน้อย 1-2 เดือน เพื่อไม่ให้กระทบกระทั่งกันหน้าตู้กดนะคะ แต่ บอกล่วงหน้าได้ตอนนี้ก็กดไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมางวดที่แล้วก็ยังกดกันไม่ได้อยู่นะคะสำหรับตู้ ATM นี่ก็เป็นประเด็นร้อนๆ 6 ประเด็นนะคะ ที่ผู้จำหน่ายสลากทั้งหลาย ต้องการที่จะแก้ไขนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากสลาก 5 ภาคนะคะ ที่นำมาฝาก เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะ สามารถไปแสดงความคิดเห็นที่ เว็บไซต์ของสำนักงานสลากได้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ เป็นข้อคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ สามารถไปเสนอความคิดเห็นเพื่อให้สำนักงานสลากนำไปพิจารณาต่อไปนะคะ อันนี้เป็น ข้อมูลทั้งหมดที่ผู้แกนนำทั้งหลายที่เขาไปประชุมกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานสลากที่ผ่านมาแล้วนำมาเสนอ เพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวสรุปก็คือ สรุปเลยมันก็มีทั้งหมด 6 ประเด็นหลักนะคะ ก็คือประเด็นแรกก็คือไม่เห็นชอบให้มีการนำรายชื่อสลากทั้งหมดมาแรนดอมนะคะ ข้อ 2 อยากให้จัดสรรสลากสำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ข้อ 3 ก็คือให้ตรวจสอบผู้ที่ขายสลากจริงๆนะคะ ไม่เป็นแบบ คนที่แรนดอมได้บัตรกดเสรีแล้วมาแรนดอมเอานะคะ ต้องการให้ผู้ที่ขายจริงได้รับสิทธิ์ไปนะคะ 14,000 กว่าราย ข้อ 4 นะคะ ให้จัดสรรสลากในระบบ 221 นะคะ ข้อ 5 ก็คือ แจ้งเบาะแสนะคะ ใครที่ ทำการขายไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานสลากสามารถแจ้งเบาะแสได้นะคะ ข้อ 6 ก็คือถ้าต้องการจะยกเลิกตู้ ATM นะคะ ให้แจ้งล่วงหน้ากับประชาชนผู้ค้าสลากทั่วไปนะคะ นี่ก็เป็น 6 ประเด็นร้อนๆนะคะ ก็ใครอยากเสนอความคิดเห็นนะคะ ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากข้างล่างนะคะ เพื่อนๆก็ไปเสนอความคิดเห็นในนั้นได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม